ดูผลงานทำเสร็จแล้ว แต่เขาเก็บของเข้ามาหมด ทำภาพนิ่มนิ่มออกไม่ได้แล้ว เต็มหมด ของเรา เสร็จแล้ว ข้างบนเหลือข้างล่าง ตอนนี้เก็บมุมเหลือหนึ่งแผ่น ชั้นบนนี่ นี่ นี่แผ่นหนึ่ง เหลือแต่ชั้นล่างครับ